โรงเรียนวิทยปัญญา นำเสนอโดย คุณครูชริฟ้าอนุบาล 3/1 คุณครูยาริยะอนุบาล 3/2 บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณครูชริฟ้า
สวัสดีค่ะคุณครูยาริยะ
Welcome to วิทยาปัญญา School
ยินดีต้อนรับสู่วิทยาปัญญาค่ะ
เราไปดูโรงเรียนของเรากันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ห้องแรกที่เด็กๆจะเจอนะคะ เด็กๆเข้าไปนะคะก็จะเจอห้องธุรการมาพบกับคุณครูคนแรกนะคะ นี่ก็คือคุณครูวาฮิดะค่ะนะคะ คุณครูคนที่สองที่อยู่ในห้องนี้นะคะก็คือคุณครูซาร่านะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นกันนะคะในโรงเรียนของเรา ตอนนี้คุณครูพาเด็กๆมาในสถานที่ที่เด็กๆชอบมากที่สุดในโรงเรียน นั่นก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะอาคารนี้เป็นอาคารที่เด็กๆต้องมาเรียน ซึ่งจะมีชั้นอนุบาล 3/1 และชั้นอนุบาล 3/2 รวมถึงห้องคอมพิวเตอร์และห้อง IEP อาคารสีเหลืองนี้นะคะจะเป็นอาคารของพี่ประถม IEP นั่นเอง เด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมใต้อาคารนี้ด้วยนะคะ อาคารต่อไปเป็นอาคารที่เด็กๆเกือบทุกคนจะต้องผ่านมาแล้วนั่นก็คืออาคารอนุบาล 1 และอนุบาล 2 ค่ะ นี่เป็นอาคารมุศอลลาที่เราใช้ละหมาดในเวลากลางวันนะคะ อาคารสุดท้ายเป็นอาคารของพี่ประถมภาคปกตินะคะ ในอนาคตเราอาจจะได้มาเรียนที่อาคารนี้ก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมโรงเรียนของเรากันไปแล้ว คิดว่าเพื่อนๆอยากจะมากันแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้โรคระบาดยังเยอะอยู่เลย เราต้องงดเจอกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราเอาไว้เจอกันตอนเปิดเทอมที่มาโรงเรียนนะครับ ถ้างั้นเราขอลาไปก่อนด้วยกับดุอาปิดประชุมนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับค่ะ